ร้านถูกดี เอทูเอ็น มีข่าวดีมาบอก วันที่ 1-5 สิงหานี้ เมื่อซื้อสินค้าครบ 200 บาท รับฟรีทันที คูปองท้ายบิล มูลค่า 20 บาท นำบัตรประชาชนและโทรศัพท์มาเพื่อรับสิทธิ์ สงวน 1 คน 1 สิทธิ์ต่อ 1 วันเท่านั้น โปรโมชั่นนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ 1-5 สิงหา และ 1-5 กันยายน พ.ศ. 2566 โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้มีที่ร้านถูกดี เอทูเอ็น เท่านั้น พิกัดร้านค้าที่ร้านถูกดี เอทูเอ็น บ้านยาง ขอเชิญชวนลูกค้ามาสมัครสมาชิก และซื้อสินค้าที่ร้านเราได้เลย แวะมาอุดหนุนกันเยอะๆ นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านถูกดี เอทูเอ็น ของเรามีข่าวประชาสัมพันธ์มาแจ้งให้ลูกค้าได้ทราบกันค่ะ ทางร้านมีของรางวัลสุดว้าว สินค้าถูกใจ ใช้ได้จริง มาให้ลูกค้าได้แลกกันนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ยังไม่มีสมาชิกนะคะ เชิญชวนลูกค้ามาสมัครได้ที่ร้านของเรา สมัครสมาชิกฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย สามารถใช้แต้มแลกของรางวัล โดยเมื่อซื้อครบ 25 บาท ทุก 25 บาท สามารถสะสมได้ 1 แต้ม ส่วนกติกาที่จะนำแต้มมาแลกของรางวัล มีอะไรบ้างนั้น มารับชมกันเลยค่ะ ชิ้นที่ 1 กล่องฝาล็อกอเนกประสงค์ ล็อกแน่น พร้อมหูหิ้วถือสะดวก ใช้แต้ม 9 แต้ม บวกเงิน 19 บาท สามารถแลกได้เลย ชิ้นที่ 2 กระติกน้ำแข็งเย็นยาวนาน สะพายไปได้ทุกที่ ใช้แต้ม 59 แต้ม บวกเงิน 99 บาท สามารถแลกได้เลย ชิ้นที่ 3 ถังน้ำ 97 ลิตร ใหญ่จุใจแข็งแรงทนทาน ใช้แต้ม 109 แต้ม บวกเงิน 199 บาท สามารถแลกกลับไปใช้ได้เลย แลกได้ตั้งแต่วันที่ 20 กรกฎาคม ถึงวันที่ 30 กันยา 2566 นี้ พิกัดร้านค้าที่ร้านถูกดี เอทูเอ็น บ้านยาง ขอเชิญชวนลูกค้ามาสมัครสมาชิก และซื้อสินค้าที่ร้านเราได้เลย แวะมาอุดหนุนกันเยอะๆ นะคะ